แต่งหน้ามาทั้งวันแล้วไปล้างหน้ากันดีกว่า เอยไปเจอตัวหนึ่งมาค่ะ เขาชื่อว่า Rabu Rabu Natural Cleansing Water อันนี้นะคะก็คือหน้าเอยที่แต่งหน้ามาอย่างหนักหน่วงนะคะ เราไปดูกันว่าเจ้าตัว Rabu Rabu เนี่ยจะล้างหน้าได้หมดจดขนาดไหน อันดับแรกนะคะ เราก็จะหยด Rabu Rabu ลงไปในสำลีเลยค่ะ นี่แบบนี้เลยแล้วเราก็จะมาเช็ดตากันก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะทำความสะอาดผิวอย่างล้ำลึกทั้งสิ่งสกปรกและก็เครื่องสำอางกันน้ำได้อย่างหมดจดด้วย Micellar พร้อมคืนความชุ่มชื้นด้วย Rosehip Oil แล้วก็สารสกัดจากธรรมชาติต่างๆ เช่น Organic Sunflower Oil จาก Beetroot โดยที่ไม่ทำให้ผิวของเราเนี่ยแห้งแล้วก็ระคายเคืองผิวค่ะ อันนี้เอยล้างให้ดูครึ่งหน้านะคะ เพื่อที่จะได้เห็นว่าเขาล้างสะอาดหมดจดขนาดไหน ดูสิคะทุกคน อันนี้คือล้างครึ่งหน้านะคะ นี่อีกด้านหนึ่งก็คือยังไม่ได้ล้าง แล้วมาดูที่สำลีค่ะทุกคน นี่ขนาดล้างแค่ครึ่งหน้านะเนี่ย และอยากจะบอกอีกอย่างนะคะว่าเจ้า Rabu Rabu Natural Cleansing Water เนี่ยเขาปราศจากส่วนผสมของแอลกอฮอล์สีสังเคราะห์ซิลิโคน แล้วก็พาราเบน เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยค่ะว่าจะอ่อนโยนต่อหน้าของเราแน่นอน เพราะว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติสะอาดหมดจดแบบนี้เลยจ้า ตอนเอยใช้นะคะ รู้สึกว่าชอบมาก เพราะว่าผิวเนี่ยไม่ได้แห้งเอียดเลย ใครสนใจเดี๋ยวเอยจะขึ้นช่องทางไว้ให้นะคะ ลองไปใช้กันดูนะคะทุกคน